ครับพี่น้องแฟนเพจครับมื้อนี้ผมมาทางบ้านหนองปอนะครับ มาตามหาหมอลำรุ่นครูบาอาจารย์ครับพ่ออรุณน้อยเมืองขอนแก่นพี่น้องก็คงสิเคยหูจัก ไปบ้านบ่เห็นเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นว่านั่นออกมาหน้าก็เลยนำมาหน้าพี่น้อง เคยมาเทื่อนึงอยู่กับป๋าวิเชียรหลอดชมพู่ก็เลยพ่อจำทางได้ครับ ผมมองนี่พ่อรุ่น
ครับครับครับ
ป้าดสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
โอ้ยอาจารย์แม่งเลยครับ
สิบปีล่ำเศร้าปีล่ำจังเห็นองค์มายำมั่งเนาะก็คือฮอดเจ้าต้นน้ำหาไปหาแม่มุกผลว่าอยู่ทง
ครับครับครับมาเรียนอยู่รอสาจกสาไม้ไหมอาจารย์ครับ
ครับบาดบรรยากาศไหม
โอ
เอาว่ากล้วยกล้วย
้ โอ้มีหอดกล้วยหอด
บาด
ผักนางยางยามีเหมือนกับยางยาเพราะใครมีปันไหนครับ
ห่วย
ที่
ยังบอกกวนคือเก่าอยู่ตัวนี้
โอ้ยเบิ้งสวนเบิ้งเขาละซองเนาะโอ้
พี่น้องมาเบิ่งกล้วยเขี้ยนี่พี่น้อง
ครับ
บาด
โอ้ยต้นทั้งหลังนี่ได้ขอเรียกคุณเรียกอาจารย์
ใส่ตัวไหนคอเรียก
ครับนี่ขอเรียกครับนี่โอ้ยออกมาสุยปิดไหมครับ
ตี
สุยปิดเลย ครับต้นนี้ครับ
เอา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 เบิ่งเบิ่งผมมันก็ขึ้นตัวจังซั่นมันคือดีแท้
มันมันบ่คือกันเด้อาจารย์ครับ
ปาดพี่น้อง
แปลกอยู่เลยครับ มันเสียงพี่ลี่คือเลยแม่อาจารย์
สมพ่อแล้วว่า
ครับ
เอาเมื่อกี้เฮ็ดแต่ไหนจังสิเห็น
ถือทั้งสามตัวแต่ว่าจับบ่ถือมองซื่อๆครับเพราะมันเห็นนะครับ
พี่น้อง เบิ่งกล้วยเขี้ยนี่
ครับ
เดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมสิขึ้น
แปลกอยู่ครับ
พี่น้องเบิ่งกล้วยเขี้ยนี่เด้อสมพ่อเพิ่นว่าขอเรียกมันถ่ายท่านถ่ายท่วนแสงตะเวนจักหน่อยพี่น้องมันสั้นขึ้นมัน
ครับ
เป็นกล้วยน้ำว้าเฮานี่ติครับพ่อ
ครับผม
โอ้ยสะอ่อน
แปลกอยู่ครับแปลก
กระเทียมปาดมางามคักแท้ต้นมาสูงดีแต่พี่น้องต้นบักเทียมแหมมึงดูดูพุ่นน่ะขอบสาเพิ่นพี่น้องมึงดูมองสาบรรยากาศไหมผมผมคาดว่าขันประมาณจักเอ่อสี่สาหาโมงแรงนี่บรรยากาศคือสิแอมแซมแล้วบัดนี้แดดลมลมตกมันคือสิวิวงามคักพ่อ
โอ้ยครับเป็นทนายครับ
ฟันมะเขือเทศก็มาดกคักแท้
โอ้ยกระทบแล้วเนาะ
พอรุ่นอันนั้นพระกระเทศมะเขือกระเทศ
ครับ
มะฮวงกระเทศ
เออกล้วยกระเทศ
กล้วยบ่เทศ
โอ้กล้วยบ่เทศปานใดกล้วยผักสี่คนโอ้ยโอ้นัวหัวมวนกันจนเป็นตาสั่งให้โอ้ยเหมือนอารมณ์ทางเพศแล้วล่ะ
ดีแล้วล่ะเฒ่าแล้วหมดอารมณ์ทั้งเพศไม่ใช่มุกสิหนีไปหาผู้ใหม่เด้
อันนี้บอกมุ่งเตี้ยเนี่ยอาจารย์เขาก็เกิดมาเป็นหน่วยแล้วครับเริ่มเป็นหน่วยครับ
กสิโอ้
มึงดูอาจารย์เนี่ยต้นคืบเดียวไหมครับ
เป็นหน่วยแล้วปาดมันน้ำดีไหมพ่อ
โอ้ยน้ำเนี่ยแปดเมตรอาจารย์ครับเนี่ย
แปดเมตร
ครับเนี่ยในสาผมนี่จกปีนี้ครับไร่หนึ่ง
แปดเมตรลงขันตกลงไปหันกับบ่มีชีวิต
ครับสวัสดีค่ะเรือก็มีครับให้เอาเรือลงด้วยครับเรือก็มีเด้ออาจารย์เรือ
ครับ
เรือก็มีเนี่ยเนี่ยแปดเมตรครับ
พุ่นน่ะสายไฟเนี่ยมาจากทางไหนพ่อ
ครับพูดแล้วก็มาแต่ในเมืองพูดแล้วครับมาจากเรือนจากหยังผมปากผมยาวเลยครับยาว
บ้าน สะอ่อนพุ่นไหม
ครับ สายไฟผ่าน
ผุ่นมึงดูไปไถหูดไปนี่หูดไปเพื่อสิเฮ็ดอีหยังนั่น
ครับชาวบ้านคูเราครับว่านเขาเลยครับครับว่านเขาแต่ว่าไถกบเฟี้ยงไว้ครับ
มันเขา ครับครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่กับ พ่ออรุณน้อยเมืองขอนแก่นสวัสดีอย่างเป็นทางการครับคุณพ่อครับ
สวัสดีอาจารย์ครับอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์เป็นตะวันซ้อนมาย่ามใดหลุดนุ่มขึ้นก็เก่าบ่ปีแม่อาจารย์
เจ้าอย่ามาหยอก
โอ้ยผมต้องอยากอายคนเนี่ยผมก็อยากให้คนเห็นแต่เดียอาจารย์
เอามาขึ้นล่มดีแต่ล่มซาอีหยัง
เอาลมหนาวมาท่านว่าสิ้นปฏิทินได้เปิดใหม่ตัวเพิ่นว่า
พุ่นน่ะบอกก็หมอลำ
อุ้ย
นี่แหละครับพี่น้อง เอื้อนว่าเป็นอาจารย์หมอลำแล้วถ้ารุ่นนี้นะครับพ่ออรุณน้อยเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้องแต่กี้พ่อเคยอยู่คณะอย่างแรกๆเลยพ่อ
อยู่มันต้องอยู่กับบ้านตอนหัดใหม่ๆตัวครับฉากแรกคันถามไม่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 ไหมครับต้องอยู่
หัดอยู่กับบ้านก่อน
ครับหัดอยู่กับบ้านก่อนบุญเรียนศิลป์สมบัติครับกับบ้าน
ครับ
หลังจากนั้นก็มาสมบูรณ์ยุคพัฒนาครับ
ป๊าด
อยู่กับบ้านงิ้วเลยครับบ้านงิ้วตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเท่านี้ครับ
อันนี้มันเป็นบ้านเขาไม่ออก
ที่บ้านบ้าน
<laughs> บ้านน้องปอไหม
เออเอออันนี้บ้านน้องสาวซื้อ
เออเออเออบ้านแม่มุก
โอ้ยเฮ็ดหยังกับมุกคือเก่าครับปลูกบักฮุ่งกับมุก
ตี
ครับเฮ็ดสาก็เฮ็ดสาใหญ่คือเป็นสามุกสาใหญ่
ครับแม่นอยู่
เออมุกนี่คือใหญ่ล่ะครับมันเป็นคือใหญ่
กบเกลือนโลดกบเกลือนลงไปโลด
โอ้ยบ่อยากยิ้มให้คนเบิ่งดอกอาจารย์ซุมื้อนี้โอ้ยหมดอารมณ์ทางเพศแล้ว
มันธรรมดาครับเพราะว่าคนเฮามันก็ไปตามวัยตามวางมันนั่นล่ะ
แม่นครับ
อายุมันเป็นเพียงตัวเลขดอกแต่ว่าเสียงล่ำมันยังสามารถที่ที่จะโลมขับกล่อมชาวโลกชาวอีสานของเฮาได้คือเก่าอยู่
ครับผม
ครับพ่อมื้อนี้ผมมาเรียนน้ำเจ้าที่ลูกสาวเจ้าอยู่ในเพจนั่นว่าคือบ่ไปหาพ่อแน่พะนะ
โอ้ยลูกสาวโอ้ยมันหลุดอยู่ยากมันสวยลายอยู่ยากอยู่จันทบุรีบุรีอาจารย์
จันทบุรี
จันทบุรีครับนางสาวอรพินอินเพชร
เพิ่นคือสิดีใจเนาะเห็นผมมาหาพ่อเนาะ
โอ้ยคักตัวใครตัวว่าเต้นห้อง
<laughs> แม่มุกก็เห็นก็แม่มุกก็ดีใจว่า
ครับ
โอ้ยบ่เห็นโดนเนาะพะนะอันบ่เห็นเจ้าโดนมาบัดนี้เจ้าก็ยังหนุ่มกว่าเก่าพะนะผมเลยดีใจคือข้างในทึบมึบอยู่ <laughs>
โอ้ยอ่อนซ้อนหลายเราดีใจ
ผมวางสิ
ครับผม
ผมว่าเอาเป็นจังไดก็สร้างไปหาพ่อรุ่นสิไปเรียนล่ำนำเล่าก่อนนะผมเลยว่า
ไปยังก่อ
มาเรียนล่ำครับ
โอ้ยเปลี่ยนจังเว้าจังสันมาเรียนแล้วมันกายแล้วกายเรียนล่ำแล้วครับมัน